ยอมรับว่าทั้งเราและองค์กรก็แอบนอยเหมือนกันทำไมหลินไม่อยู่ตรงนู้นเนาะตอนช่วงที่เขาถอดจะได้ให้แบบว่า
หลินใส่เลย
หยิบต่อไปเลย คนมาคืออยากได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬาด้วย
คุณแม่ <laughs> เอาจริงๆ หนูหนักใจมากเลยแบบที่ต้องตอบเรื่องนี้ สิ่งที่ตัวน้องแล้วก็ทีมเลือกที่จะทำเนี่ยก็คงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของทีมเขาแล้ว คือจริงๆ หนูไม่ได้อยากจะเจาะเรื่องนิสัยของเขา ถ้าหนูพูดไปอะภาพลักษณ์น้องเขาอาจจะเปลี่ยนไปอีก
พูดอะไรดิพูดเถอะคือจริง ๆ ตอนภาพที่เห็นเหตุการณ์ขึ้นเนาะเรายังคิดอยู่ว่าทำไมหลินไม่อยู่ตรงนู้นเนาะตอนช่วงที่เขาถอดจะได้ให้แบบว่า
หลินใส่เลย
หยิบต่อไปเลยอะไรเงี้ยคือจริง ๆ ก็แอบ ทุกคนก็นอยหมดนอยหมด เพราะว่าในช่วงระยะเวลาเก็บตัว ตอนวัน prelim วัน final เนี่ยยังมี list ของเขาอยู่1ใน3ตอนนั้นหนูอยู่ฮ่องกงแล้วก็คุยไลน์กับบอสอยู่ว่า3คนนี้คิดว่า
ต้องแน่นอน
ต้องอยู่1ใน3อะไรเงี้ยก็มีชื่อของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มองว่า ความที่น้องเขาอายุยังเด็ก วุฒิภาวะต่างๆ รวมถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดนะตอนนั้นมันทำให้เหมือนแบบเขาเป็นอุปทานไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ยอมรับว่าทั้งเราและองค์กรก็แอบนอยเหมือนกันกับเพราะว่าจริงๆอ่ะปีที่แล้วเขาก็ได้รอง1ไป และปีนี้ได้ที่3ไปด้วย เรามองว่าจริงๆประเทศไทยเรายังไม่ไปถึงตรงนั้นเลย โอกาสที่จะเข้าติดกันอะไรเงี้ย ตำแหน่งทุกตำแหน่งมันมีคุณค่าอยู่แล้ว อย่างที่เราบอกว่าจริงๆตำแหน่งมันไม่ได้การันตีเรื่องของรายได้และชื่อเสียง สุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าพอเราประกวดเสร็จไปแต่ละคนจะเอาไปต่อยอดยังไง เพราะว่าอย่างตัวน้องเองได้ที่3แต่มันก็สามารถที่จะต่อยอดได้เยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็มงกุฎมันมีค่ามาก เชื่อว่า70ประเทศที่เหลือเนี่ย ทุกคนอยากมายืนอยู่ตรงนั้นหมด ใช่ก็ยอมรับว่าแอบเสียใจ แต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้อง move on ต่อไป ตอนนี้ทุกคนก็แฮปปี้ดีค่ะ
กับคำที่เขาบอกว่าเขามาเพื่อแบบ เป็นที่หนึ่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้ากับคุณรู้สึกยังไงบ้าง
คว้ามง
จริงๆไม่แปลกทุกคนมาคืออยากได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนมาก็มีความคาดหวังของประชากรในแต่ละประเทศอยู่แล้วเพราะก็เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬาด้วยว่าสุดท้ายเราต้องยอมรับในการเก็บตัวเรารู้อยู่แล้วว่าใครควรจะได้ไปต่อใครควรจะได้ตำแหน่งนี้ใครควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็อยากให้ชนะใจตัวเองว่าเราชนะใจตัวเองมันก็จะพอใจกับสิ่งที่เรามีพอใจกับสิ่งที่เราได้แล้วก็พอใจกับโอกาสที่ผู้ใหญ่เขามอบให้ด้วยอะไรเงี้ย
อิงฟ้ามีโอกาสได้สัมผัสเขาที่ไม่ได้อยู่บนเวทีบ้างไหมว่าจริงๆแล้วเขานิสัยเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นอกกองหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูได้เจอน้องก่อนเพราะตอนที่เราเปิดตัวภาพยนตร์วิมานหนามน้องกับ ND อ่ะก็ยังมาเราก็รู้สึกเฮ้ยน่ารักทั้ง ND แล้วก็ทั้งตัวน้องเองแบบเขาอยู่เป็นในการทำงานแบบมาก่อนนะมาดูวี่แววในการทำงานนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่าโอ้ก็แอบตกใจเหมือนกัน
ค่ะเป็น roommate กันค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อย่าขึ้นมาข้างหน้านิดนึง
คือจริงๆ หนูไม่ได้อยากจะเจาะเรื่องนิสัยของเขา เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการประกวดสักเท่าไหร่ เพราะว่าการประกวดก็คืออยู่บนเวที ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็สิ่งที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนตัดสินใจที่จะแบบโอเคน้องเขาเหมาะสมกับจุดไหนอะไรเงี้ย ก็คือเป็นภาพที่ทุกคนเห็นพร้อมกันมากกว่า หนูเลยไม่ได้อยากจะแบบพูดถึงเรื่องนิสัยส่วนตัว เพราะว่าหนูมองว่านิสัยส่วนตัวน้องเขาค่อนข้างที่จะแยกแยะได้กับการที่ประกวดนางงามอะไรเงี้ย
จริงๆเขามีความเป็นตัวตนของตัวเองจริงจริงๆบ้างไหมหรือว่าเขาจะต้องฟังคนอื่นอะไรเงี้ยไม่มีความเป็นตัวเองจริงๆ
อันนี้หลินไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องการประกวดก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องแล้วก็ทีม เป็นหลัก
เวลาตอนพักอยู่ด้วยกันเขาอยู่ที่ห้องตลอดเวลาเวลาอยู่ พักที่ห้อง
ก็อยู่ค่ะอยู่
อย่างหลังเวทีมันมีซีนว่าแบบเหมือนแบบให้กราบที่
เออ
คุณแม่ <laughs> เอาจริงๆ หนูหนักใจมากเลยแบบที่ต้องตอบเรื่องนี้ แล้วก็หนูแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวน้องแล้วก็ทีมเลือกที่จะทำเนี่ยก็คงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของทีมเขาแล้ว เราเลยไม่สามารถที่จะมาแบบพูดได้ว่าแบบสิ่งที่เขาทำไปมันถ้าหนูพูดไปอะภาพลักษณ์น้องเขาอาจจะเปลี่ยนไปอีกอะไรอย่างนี้ แต่หนู
พูดซะขนาดนี้
<laughs> แต่
พูดซะขนาดนี้พูดเถอะ
ไม่แต่หนูเชื่อว่าการตัดสินใจของทีมเขาว่าคือเขามองว่าถูกแล้วอะไรอย่างนี้
โอเค